สวัสดีครับ จารย์โต้งรูปหล่อเมียงาม หำใหญ่ รถก็หล่อ สุดยอด สุดยอดรถในเขตเหล่าเสือครับ หล่อที่สุดในคันนี้ละ แต่ว่ามันบ่ล้างน้ำบ่อาบคือคนนี่ละ <laughs> จ้วงขี้ดินทรายครับ สุดหล่อแห่งเหล่าเสือ ไชยโก ดินทรายซักครับ ต้องเอาน้ำเสิร์ฟอยู่ตลอดเวลา โอ้ บ่เล็งเลยตัวนี้ ตักดินบ่เล็งเลยตัวนี้ มาฮอดก็สาวบาบสาวบาบเอาเลยบ่ใหญ่ จวดจ้าดอีหลี โอ้ เร็ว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  ลิ้นกงครับ จักเขาเอิ้นหยัง ลิ้นกงบ่เนี่ย รถหลายๆ ไล่ออกคราวเดียวเลย รถกำลังหลั่งกันเข้ามา โอ้ ทรายงามแฮง ตักแนวใดกูใหญ่ ตักคือเป็นหลุมเป็นหลุมไป แม่นใส่งานเหมาหรืองานเที่ยวก็อาจารย์คือใส่หลายแท้ สงสัยสิเหมา โอ้ ทรายแนวนี้ไปใส่งานเหมาก็อ่างหมางแล้ว ดันดากออกครับ ทรายซะ ปะดากไม่ได้นะครับ เป็นสูตรของทางร้านเฮาครับ กำมาเลยจวดจาด จารย์โต้งรูปหล่อเมียสวย ว่าซั่น อะไรอะ มีกล้าให้ลูกพี่เอาเขา โอ้ย ลูกพี่ก็ยังไปใส่ล้ออยู่เนาะ นี่ใส่งานเที่ยวครับ ใส่งานเที่ยวไปลงหมู่บ้าน จอดรอแล้วครับ สามลำ สามลำ สี่ลำมาแล้ว ไปครับ งานเที่ยวเฮาพอแล้ว ต้องไปเขียนบิลให้เขาครับ ไปครับพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องครับผม